สวัสดีครับผมโอนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ติดตั้ง อ่าไม่ใช่ติดตั้งสิ คลิปนี้นะครับผมก็จะ มาสร้างโปรเจกต์ Flutter ให้ดูนะครับผมก็ว่าเฮ้ยมันสร้างโปรเจกต์กันยังไงนะครับผม นะครับก่อนหน้านี้ผมอัดวิดีโอไปแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> ไม่มีเสียงครับผมผมคุยคนเดียวมาตั้งนานนะครับผมเอออัดไปแล้วนะครับไม่เป็นไรผมอัดใหม่ก็ได้นะครับโอเคครับผมผมถ้าเกิดว่าจะใช้เขียนโค้ดนะครับผมสำหรับเครื่องไม่แรงนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะบอกว่าไอ้สเปคเครื่องของผมนี่สเปคอะไรนะครับก็เป็น MacBook Air นะครับ M วัน ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม โอ เอส ก็จะเป็น Big Sur นะครับแปดจิก แรมนะครับ Memory แปดจิก โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็เปิดเลยครับผมไม่การเสียเวลาเปิด Visual Studio Code เนี่ยครับ อืม โอเคอันนี้เป็นโปรเจกต์เดิมที่ผมสร้างไปแล้วนะครับอ่าอยากสร้างโปรเจกต์ใหม่ทำยังไงครับผมกด Command Shift P ครับแล้วมันก็จะมีขึ้นว่า Flutter New Project อ่า Flutter New Application Project นะครับกดเข้าไปมันก็จะถามว่าเฮ้ยเราอยากจะเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ เราเซฟไฟล์ไว้ที่ Document เลย ปึ้งกดเข้ามาอ่ะอยากสร้างตั้งชื่อแอป ตั้งชื่อโปรเจกต์ว่าอะไรเราก็จะตั้งชื่อสมมุตินะครับเป็น my smart home app smart home app แล้วกัน <laughs> ลิ้นรัวนะครับผมเกิดคึกขนองมาอัดคลิปทำ YouTube ปีสามตอนตีสามจะตีสี่ โอเค ตอนนี้มันก็กำลังจะ Flutter create นี่นะครับมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสร้างโปรเจกต์เรียบร้อย อือฮึอันนี้ก็จะเป็นโค้ด แรกๆเลยนะครับผม main นี่ ภาษาก็คือ Dart นะครับผมภาษา Dart นะครับ Flutter นี่ใช้เขียนภาษาเดี๋ยวผมก็จะจัด อ่าอ่ะวิธี build run project ขึ้นมา ก่อนหน้านี้นะครับผมเราต้องเปิดจำลอง โทรศัพท์ก่อน อ่า เปิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ iPhone สิบสอง นะครับเออ เราไม่ต้องซื้อนะครับเราใช้จำลองเอา <laughs> อ่ะเปิดโทรศัพท์แล้วเรา run debug ครับรอมันแป๊บหนึ่งอะ เดี๋ยวมันก็จะติดตั้งแอปนะครับผมเข้ามือถือเราเลยเออ ในระหว่างรอนะครับผมก็มีบอกอนาคตแล้วกันว่าเอ้ยผมฝึกงานเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมีแผนว่าจะ สร้าง เว็บนะครับเพื่อที่จะ เอาไว้เป็น ยังไงอะเอาไว้เป็นที่สำหรับ Flutter โปรแกรมเมอร์ไทยแล้วกันครับ เป็นโปรแกรมเมอร์ไทยที่ไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษนะครับ อย่างเช่นผมเป็นต้นนะ <laughs> โอเค แอปมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ดูซิ อย่างแรกเลยนะผมเราเห็นตรง debug นี้ไหมครับ เอ้ย มันดูไม่สมจริงเท่าไหร่นะครับ เราก็ปิดมันเลย ปิด ปิด banner มันไป อ่า ผมพิมพ์ผิดเนี่ย ปิด banner ตั้งเป็น false นะครับผม ถ้าเกิดตั้งเป็น true มันก็จะใช้งาน เป็น false มันก็จะปิดการใช้งาน ตรง app bar อยากเปลี่ยนสี app bar ลองเปลี่ยนสีดูซิ ผมลองเล่นดูแป๊บนึงเนี่ย app bar มันก็จะมีตัว เอ่อ อะไรนะ background color แล้วก็พิมพ์ color นะครับผมเริ่มต้นด้วย C ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็น dot red แล้วกัน dot red r e d c o l o r s dot red อ่าฮะ กด Ctrl Save นะจุดแข็งของ Flutter เลยนะครับผม เรากด Save ปุ๊บ มันก็จะอัปเดต ยู ไอ ให้เองเลยนะครับ นี่มันดีขนาดนี้ทำไม ทำไม Flutter มีอะไรดีตั้งเยอะแยะนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อ่า ลองเปลี่ยนสีข้างล่างดูสิ C O L O R S dot red แล้วกัน อ่า กด save ปึ้ง ไม่ ปึ้ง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  เห็นไหมเออ เราก็จะมีแอปเริ่มต้นของตัวเองแล้วนะครับผม อืม โอเค จัดโค้ดให้เรียบร้อยนะครับผม อ่า โค้ดก็น่าใช้มากขึ้นนะครับ นี่ เราเขียนทีเดียว อยากเห็นว่า เอ้ย Android มันหน้าตาเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิด Emulator ของ Android นะครับ ปึ้ง รันให้ดูเลย เออ นี่ สเปคแรมแปดจิกนะครับผม ผมทำงานไม่เกรงใจทรัพยากร <laughs> อยากรู้ทรัพยากรมันเป็นยังไงโทรศัพท์มาแล้วน่าจะเปิดเครื่องนะครับ ใช่ไหมเปิดเครื่องนะครับผม ปึ้ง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  โอเค รันมันไปครับ ปึ้งติดตั้งแอปบน Android นะครับผม เดี๋ยวรอ รอแอป Android นะครับผมว่า เอ้ย หน้าตา Android กับ iOS เนี่ย หน้าตามันคล้ายกันหรือเปล่า เราเขียนแอปทีเดียวด้วย Flutter เราได้ทั้ง Android เราได้ทั้ง iOS นะครับ มันดี มันดี มันเป็นสาเหตุแรกที่ผมเลือกใช้นะครับผม ผมไม่อยากเขียนโปรผมอยากเขียนแอปที่แบบว่าเขียนสองรอบเนี่ย ก็เลยมา search ดู อ้าว มันมีตัว Flutter นี่หว่า Flutter ทำได้นี่หว่า จัดเลยเดี๋ยวครับผม นี่ฮะ ของผมเครื่องผมมันมีแปดจิกใช่ไหมครับ Memory นะครับผม มันกินไปแล้วหกจิกนะครับผม แล้วมันก็ดึงมาจาก อ่า มันดึงมาจากชิปนะครับผมสี่จิก ตอนนี้ผมก็ใช้งานไปแล้วสิบเอ็ดจิก เครื่องมีแรมแค่แปดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ถูก swap มาช่วยเพิ่ม สี่จิก เกือบ ห้าจิกนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ครับ นะ แล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับ ก็คือว่าผมจะมีโปรแกรมที่ใช้งานนะครับผม ส่วนใหญ่นะผมจะใช้ด้วย Apple นะครับผม อะไรที่มันขึ้น Apple เนี่ยคือมันจะใช้ เอ็ม วัน เนี่ยมันจะทำงานนะครับผม อ่า พวกอย่างเช่น Final Cut Pro นะครับผมก็ Final Cut Pro อ่า ระหว่างรอนะ ระหว่างรอ ปึ้ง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  นี่ เนี่ยผมเปิดแบบไม่เกรงใจแรมอีกแล้วนะฮะ <laughs> นิสัยครับ นิสัย โอเค Final Cut Pro นะครับผม เปิดใช้งานมันทำด้วย อะไรเอ่ย รู้ไหม Apple นะผม มันทำด้วยชิป เอ็ม วัน นะครับผม อ่า มันก็เลยแบบว่าไม่ต้องห่วงครับเรื่องความเร็วความแรงนะผม แรงทะลุนรกแน่นอนนะ <laughs> โอเค บิวเสร็จแล้ว เห็นหน้าตาแวบๆเนี่ยครับผม อันนี้หน้าตาของ Android นะครับผม หน้าตาของ iOS นะครับผม มันมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ อืม โอเคครับผม อันนี้ก็จบการสร้างโปรเจกต์แล้วก็รันโปรเจกต์ทั้ง Android iOS ให้ดูแล้วกันนะครับผม ง่ายๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าสนใจ Flutter นะครับผม หนังสือไม่มีนะ <laughs> แต่คอร์สมีเพียบเลยครับผม คอร์สออนไลน์ คอร์สภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับผม มีเยอะแยะเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคอร์สฟรีต้องรอหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยอัดคลิปไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับผม แล้วก็เอ้ย ถ้าเกิดว่าแบบทำ Flutter แล้วก็แบบรันแล้วเจอปัญหาอะไรนะครับผม ก็มาพิมพ์มาคอมเมนต์มาฟ้องผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ หาวิธีแก้นะครับผม แล้วก็จะมาแชร์มาสอนวิธีแก้นะครับผม บั๊กนี้จะแก้ยังไงนะครับผม ตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมขอเทสเสียงนะครับผม สวัสดีครับ